สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง บ่ว่าสิเป็นวิไลให้โชคครับฉบาพารวยกับมื้อนี้ ช่วงแรงๆของวันที่
ผู้ผาน้ำแน่ผู้ผาน้ำแน่ผู้ผาชาแนล
ครับ ลืมครับของภูผาชาแนลด้วยนะครับ FC ลืม อีกช่องหนึ่งนะครับมื้อนี้ช่วงแรงๆของวันที่
หกค่ะ
6ครับวันที่ 6 แล้วมื้อนี้ ก็ถือว่า หลังจากรัฐบาลประกาศผลเลยมา4-5วันแล้วนะครับ ก็เลย สิปล่อยแนวทางตัวเลขครับ เป็นคลิปต่องวดของคุณพ่อครับ
อ่ะ
วิไลให้โชค ในวงเล็บยิ่งยง2วาสัน
FC ว่าคือยิงโยงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวฉบาเอาตัวอย่างเก่าให้เบิ่งเนาะพอเนาะ
ครับเอาตัวอย่างเก่าให้เบิ่งนะครับ
เดี๋ยว FC เอาพ่อยกขึ้นให้เพิ่นก็ได้ เพราะว่าจะได้ว่าต้องปรับกล่องเนาะ
เอา แมนเอาเดี๋ยวสิยกให้เบิ่ง ชัดเจนบ่
เอาใส่ใบ
มัน ใส่ นี่เนาะ เดี๋ยวเอาหลักฐานให้ FC เบิ่งก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ
รอบที่แล้ว
ครับ
เลขยกขึ้นอีกพ่อโอ้แสงสะท้อนนะคะ ของคุณพ่อวิไล เห็นชัดเจนแต่ของฉบับก็เห็นอยู่เนาะ
ครับ
ของคุณพ่อวิไลนะคะ งวดที่แล้วเลขวิ่งคือหากับ6นะคะ6ไปล่างนะคะเนาะเลขติด2 3 4มา2ค่ะ FC แต่ว่าประกบคู่เข้าบ่เข้านะคะ คุณพ่อประกบคู่ให้บ่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ
ครับ
FC แต่ว่า FC ที่ติดตามของคุณพ่อก็คือติดตามเลขวิ่งกับเลขติด
แม่นครับ
นะคะ ติดตามที่เด็ดของคุณพ่อวิไลเลยคือเลขวิ่งกับเลขติดนะคะ
ครับ
อ่ะมื้อนี้
ส่วนใหญ่ประกบคู่กันรุดนะครับขออภัยแต่ว่าก็เคยบอก FC อยู่นะครับว่า ให้ FC จับเอาก็ได้นะครับถ้ามั่นใจตัวใดตัวหนึ่ง
ค่ะ
ในเลขวิ่งหรือว่าเลขตีของผมนี่ นะครับจับเอาก็ได้ เอางวดนี้16
ค่ะ
ตุลาคมครับสิเป็นตัวใดนั้นเข้ามาเบิ่งน้ำกัน เอากับเดียว มื้อนี้ช่วง แรงๆ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อเขียนให้นะคะเนาะ อันนี้ฉบับปรับมุมกล่องลงเลยเนาะค่ะเนาะจะได้เห็นพร้อมๆกัน
16นี่เนาะ
ก็ได้พี่ก็ได้
16อ๋อเบิดบ่นอบัดตค
เขียนให้มันพอโตเขียนจังไดเขียนบ่ให้มันพอ อีกแล้ว
เอาได้อยู่หรอก FC เข้าใจ นะครับ
เข้าใจแต่ไม่เป็นระเบียบ
ครับ เลขวิ่ง เอาเลขวิ่งก่อนนะครับ FC งวดนี้ เลขวิ่ง ตามสูตรนะ ตามสูตร เลขวิ่ง 9ได้9กับ0นะครับ FC เอาตามสูตรเด้อครับ FC มักชอบกะ แคปหน้าจอ พิจารณากัน เลขติด นะครับเลขติด
ติดบนล่างนะคะ เป็นเลขติดบนล่างนะคะเด้อ
แมนครับแนวทางเป็นบทล่าง
เลขติดนี่เป็นบนล่างนะคะ สูตรนี่เป็นสูตรบนล่างนะคะ
5 6ครับ FC 7นี่คือเลขติดนะครับ เลขวิ่ง9กับ0เลขวิ่งได้9กับ0
FC งวดที่แล้วคุณพ่อวิไลฝัน
ครับ ล
ถือ 66ฉบาได้เว้าในคลิปให้อยู่ช่องฉบานะให้
ืมนะครับ FC
FC ฟังอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิจำได้บ่ เพราะว่าเว้าก่อนหวยออกหลายมื้อแรงนะคะ แล้วก็จนมาฮอดโค้งสุดท้ายจนสรุปแนวทางของคุณพ่อนะคะบ่ได้สรุป บ่ได้ถ่ายคลิปคุณพ่อสรุปคุณพ่อว่าสิเว้าในคลิปสรุป บ่ได้เว้า
แม่นว่าสิเว้าในคลิปสรุปอยู่
น่าเสียดายค่ะเพราะซั้น FC ก็สิถูกนำอยู่ เพราะว่าคุณพ่อฝันยามใด มันถูกยามนั้น
ครับ ฝันว่าลูกชายคือไอ้พี่ชายของฉบา ขับรถคันของฉบาครับ FC ไปลง กะฉบาก็ว่าสิสัมภาษณ์ฉบาบ่ได้สัมภาษณ์นะครับ
ฮอดมื้อมายากไหมคะ FC ก็เลยบ่ได้นี่ แต่ว่าฉบาได้เว้าในคลิปให้ฟังอยู่เดะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเบิดทุกคลิปนะสิได้เห็น
เลขวิ่งเด่นไปที่0แต่ว่าเก้านี่ บ่มักแม่ฉบา
พ่อบ่มักเก้า
แม่นเพราะว่าเลขติดนี่5 6 7แม่นบ่
เอามาใส่05 06 07
แม่นเอา0มาใส่คือเลขวิ่งนี่ พ่อเด่น0แต่ว่าเก้าบ่มัก แต่ว่า มีตัวมักอยู่ตัวนึงแต่ว่าอยู่สูตรอื่น
อ่ะเสียสูตรอื่นมารวมว่าเถอะ
สิเอาสูตรอื่นมารวม
อ่ะจัดไปนะคะ FC
หรือ FC หรือ FC คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องมักเก้า ก็บ่ว่ากัน
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าแนวทางสำหรับคุณพ่อวิไลว่างวดนี้เก้าสิบ่เดิน
เก้ามีเปอร์เซ็นต์เดินหน่อยก็ศูนย์
แม่นก็เลยมักศูนย์แห้ง แล้วบาดนี้สิเอาสูตรอื่นมารวม
อ่ะพ่อสิเอาสูตรอื่นมารวมค่ะ FC
เอาสูตรอื่นมารวมเป็นพันธมิตรกับสูตรนี้
<laughs>
เอามารอเบิ่งว่า สิเป็นตัวใด
ค่ะ จัดเลยค่ะเลขคุณพ่อให้บ่หลายคู่นะคะถือคือถือผิดคือผิดค่ะ FC นะคะแต่ว่าเลขวิ่งเลขติดเฮายังเป็นที่น่าติดตามนะคะเพราะว่าเขาดีเดินดีนะคะแต่ว่าประกบคู่เฮาก็ยอมรับกันนะคะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะเนาะ
ครับ ก็เคยบอก FC อยู่ว่าก็คือจังซี่แหละก็คือจังพ่อเว้าเมื่อกี้แม่นบ่ คือพ่อบ่มักเก้า
ตัวเฮาว่ามักอาจสิมาก็ได้
หรือว่า FC อาจสิมาก็ได้หรือว่า FC มักก็บ่เป็นหยัง
ค่ะซื้อได้นะคะ
ซื้อได้นะครับ เพราะว่า กองฉลากไม่มีเลขดับเอาง่ายๆบอกให้ FC เข้าใจง่ายๆครับ
เฮาบ่ได้ว่ามันดับเฮาว่า เฮาบ่มัก
คือแนวทางเดินมันมาหน่อย คือคำนวณจากสูตรแล้วคือเก้านี่มันสิเดินหน่อย แทบสิบ่มีทางให้เดินนะก็เลยบ่อยากเอามาฝาก FC หรือ FC ท่านใดคุณพ่อคุณแม่มัก
ก็ลองเอาไปหาจับคู่เบิ่งใส่เก่า
แม่น
นะคะเนาะ
นี่ก็คือ เอาสูตรใหม่มาเพิ่ม กับสูตรนี้ ได้3สูตรทั้งไต่เด้อสบา
ค่ะ
เอาให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมแคปหน้าจอกันเลย16ตุลาคมเลขวิ่ง9กับ 0 ครับมัก0นะครับ
หันมาให้เพิ่น
FC
เทียบให้เบิ่งงวดเก่างวดใหม่
แนวทางนะครับสำหรับเก่า มันมีแนวทางที่สิเดินยากนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องว่า บ้าบ่แม่นนี่มักอยู่ที่เก่ากับบ่เป็นหยังนะครับก็เลยดึง สูตรอื่นมาใส่นะครับ3สูตรสุดท้ายนี่สบา
ค่ะ
มี38 32 35เดี๋ยว ลืมเขียนบ่อล่อให้ FC ก่อน เป็นแนวทางบนล่างนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ
เลขวิ่งเลขติดเป็นบนล่างนะคะเด้อแนวทางเป็นบนล่างทั้งหมดนะคะเนาะ
ครับเป็นบนล่าง
เดี๋ยวฉบับจะอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับ FC ที่เขามาติดตามใหม่เนาะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนะคะจะอธิบายให้ฟังแบบใดนะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อวิไลเนาะเมื่อก่อนนะคะก่อนที่มันสีรุดมาหลายงวดนี้เนาะ เมื่อก่อนนี่ระหว่างสูตรเลขวิ่งคุณพ่อนะคะกับเลขติดนะคะสูตรนี่มันจะกอดข้อกันมากคือวิ่งเอามาจับใส่สีประกบก็คือสีมาเลยนะคะภาพมาในช่วงพักหลังๆเลขวิ่ง ไปบนเลขติดไปล่างจังสินะคะมันบ่มานํกันแล้วนะคะ
แม่น
ก็เลยอยากให้ FC หาเลขวิ่งแม่นๆมาจับใส่เลขติดนี่นะคะ แล้วก็หรือว่า FC มีเลขติดดีๆที่บ่หลุดก็ลองเอาเลขวิ่งคุณพ่อวิไลนี่ไปใส่นะคะคุณพ่อก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการ เอาสูตรอื่นมาประกอบนำนะคะเนาะเพื่ออยากให้ทุกคนถูก2โตก็เลยจำเป็นต้องหาสูตรอื่นมาประกอบค่ะ FC
แม่น แม่นครับผู้ลางคนว่า สามสูตรทั้งใต้นี่มาจากไสคืออธิบายแล้วว่า คือแนวทางตามสูตรเฮ็ดแล้วนี่เก้าไม่มีทางที่แทบสิเดิน ตามสูตรของไผของมัน
ค่ะ
แนวทางที่สิมานี่หน่อย
ค่ะสำหรับสูตรคุณพ่อนะคะ อ่ะสำหรับสูตรผู้อื่นเก่าสิเด่นก็ซื้อได้เฮาบ่ว่ากันนะคะเนาะสูตรไผสูตรมันนะคะ FC
แม่นครับ ครับ สูตรใครสูตรมัน
ค่ะ อ่ะสำหรับคุณพ่อมาฝากก็จะเป็นเอาสูตรอื่นมารวมประกอบคือมี 38 32 แล้วก็ 35 นะคะ FC พิจารณาเบิ่ง
ครับ
นะคะเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันเด้อค่ะเด้อมักชอบเฮาติดตามบ่มักเฮาปล่อยผ่านนะคะเนาะ
ครับ
อ่ะค่ะสุดท้ายนี้
ครับก็ให้ FC ทั้งช่องนะครับชบาพารวยวิไลให้โชค ภูผาชาแนลครับ มีความสุขความเจริญช่วงแรงๆนี่ กินข้าวแรงแซ่บนอนหลับฝันดีสกๆมันๆกับแนวทาง วิไลให้โชค สุขุสุคน 16 ตุลาคมนี้ ให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ลำลำรวยๆสุขๆมันๆมีเฮกัน กับแนวทางของวิไลให้โชค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ